สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง SuperxClub กันอีกเช่นเคยครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่อง SuperxClub ด้วยละกันนะครับ วิดีโอต่างๆก็ลงไว้เยอะแยะมากมายเลยนั้นเพื่อนนะ ก็ไปติดตามแล้วก็รับชมได้ที่ช่อง SuperxClub ละกันนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บไซต์ SuperxClub เหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะพาไปปั่นสล็อตค่ายไหนเกมไหนเดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ติดตามกันได้เลยครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปในค่ายของ CQ9 แล้วกันนั้นเพื่อนนะ วันนี้ผมมีเครดิตมาที่ 14,500 กับอีก 26 บาทครับ โยกเครดิตเข้าไปได้เลยครับรายการโอนก็ทำสำเร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวมาดูในเกมของในค่าย CQ9 นั่นเพื่อนนะ เกมนี้ชื่อว่า Wolf Moon ครับหรือว่า หมาป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยครับว่าเกมนี้เป็นอย่างไรครับ ดูรายจ่ายสักหน่อยครับเพื่อนๆรายจ่ายของมันก็ เงาเงาหมาป่าดำๆแบบนี้ครับเป็นตัว Y ครับโบนัสก็จะเป็นหมาป่าครับ มีหมาป่าหลากหลายเลยครับหมาป่าตัวสีเงินครับสีทองครับแล้วก็มีนกฮูกครับมีกวาง รายจ่ายของตัวอักษรก็จะเป็นตัว A ตัว K ตัว Q ตัว J เลข 10 แล้วก็เลข 9 ครับ ตัว Y ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเพื่อนนะ โบนัสก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนั่นเพื่อน เริ่มต้นเบสที่ 20 บาทก่อนแล้วกันครับผมมีทุนมาที่ 14,500 กับอีก 26 บาทครับไปเริ่มกันเลยครับ โบนัสน่าจะเข้าช่องไหนก็ได้นะโอ้โหตัว Y ครับแบบนี้ ที่มีอะไรเข้ามาเลยครับ เบิ้ลสักหน่อยครับเบิ้ลได้นะเพื่อนนะ ขอเบิ้ลสักหน่อยแล้วกันครับโอ้โหยังไม่เข้าเลยว่ะขนาดเบิ้ลนั้นเนี่ย มาแล้วดอกนั้นไม่รู้เท่าไหร่ครับ โอ้โหยังไม่เข้าครับเอาเข้าไปแล้วได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ดอกนี้เท่าไหร่30 บาทครับมีนกฮูกแล้วก็ตัว Y ครับ ตัว Q ครับโอ้โห172 บาทครับตัว K ตัว Q Y แถว3กับแถว4ครับโอ้โหสวยงามมากครับ ตัว Q อีกแล้วครับ7 บาท 50ครับ55 บาทครับตัว A นะแล้วก็มีตัว Y ครับ ไปครับ2 บาทครับตัว Q ครับ อุ้ยโบนัสขาดอีกช่องครับเพื่อนๆ แล้วก็30 บาทครับตัว นกฮูกนกฮูกไม่ใช่ตัวอะไรครับ อ่ะขยับเบสไปสักหน่อยครับผมเป็น60 บาทแล้วกันนะ ไปครับ เดี๋ยวมาดูเบส60 บาทอุ้ยตัว Y ครับ อุ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย217 บาทครับตัว Q แล้วก็มีตัว Y คุมนะ อุ้ยตัว Y แบบนี้มาเต็มจอเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห5,190 บาทครับ โอ้โหดอกเดียวครับเพื่อนๆ5,190 บาทครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะ อู้ยอดรวมตอนนี้ 19,000 แล้วครับเพื่อนๆโอ้โห ลดเบสสักหน่อยแล้วกันเป็นไม้ละ32 บาทโอ้โหดอกนี้ครับหมาป่าแล้วก็ มีตัว A เลข10เลข9โอ้โหสวยงามว่ะ โอ้ขอเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันครับ แตกสุดโหดเลยนะโอ้โห ดอกนี้96 บาทครับ โอ้ตัววายมาดีมากเลยนะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ไม่เข้าแล้วนะ กำไรเราตอนนี้ 4,000 นะเพื่อนนะ ขอเล่น100 กว่าบาทแล้วกันนะเพื่อนๆโอ้โหกำไรแล้วผมไม่อยากเล่นต่อครับ โอ้โหพอแล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้กำไร 5,000 กว่าครับไปย้อนคลิปดูได้เลยนะเพื่อนนะตัว Y เต็มจอครับมีตัว A เลข10แล้วก็เลข9ครับโอ้โหสวยงามมาก ป่ะเดี๋ยวไปดูเว็บไซต์ SuperxClub กันสักหน่อยครับ ก็ มีทั้งกีฬานั้นเพื่อนนะมีทั้งค่าย CMD 368 ครับ s b o b e แล้วก็ W b e นั้นเพื่อนนะ หรือว่า Winning FT นั่นเองครับ ส่วน eSport ครับเป็น IA eSport นั้นเพื่อนนะแล้วก็ eSport Blue ครับ แล้วก็ในส่วนของคาสิโนครับก็จะเป็น All Base Gameplay d i l a g o ครับ Izuki SA Gaming ครับแล้วก็ Asia Gaming BBIN Evolution Gaming Vivo Gaming ครับแล้วก็ Dream Gaming ครับแล้วก็ N2 Live นะ ในส่วนของสล็อตก็มีค่ายชั้นนำต่างๆจะไม่ว่าจะเป็น Habanero Gameplay ครับ S Gaming Soft ครับ Micro Gaming Play Go ครับ Playtrade แล้วก็ Evo Play ครับ แล้วก็ Dream Trade แล้วก็ CQ9 ที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะเพื่อนนะ หวยออนไลน์ก็มีคลิกลอตโต้88ครับแล้วก็เกมเพลย์ครับในส่วนของโป๊กเกอร์ก็จะมี IDN Poker ครับยิงปลาก็จะมี PG Gaming ครับมาดูโปรโมชั่นของเว็บ SuperxClub นะครับ ยาวเป็นหางว่าวเลยนะเพื่อนนะผมจะอ่านอันสำคัญสำคัญแล้วกันครับ ฝาก5ครั้งครับรับคืน300 บาทครับ แล้วก็แทงหวยไม่ถูกรับคืนสูงสุด 1,000 บาทครับ ฝากครั้งแรกครับ 150% ครับ เติมเงิน 50% นะ เติมเงินทุกยอดฝากครับ 20% นั้นเพื่อน โอ้โห ถือว่า โปรโมชั่นหลากหลายมากๆเลยนะ คืนเงินกีฬา 1% ครับ แนะนำเพื่อนรับ 100 บาทครับ แล้วก็คืนเงิน e-sport 1% ครับ คืนเงินคาสิโน 1.2% ครับ แล้วก็คืนเงินสล็อตไป 1.6% นั่นเพื่อนนะ โอ้โห โปรโมชั่นหลากหลายเต็มหน้ากระดานเลยนั่นเพื่อนนะ ก็ไปเลือกเล่นกันได้ครับกับเว็บไซต์ SuperxClub นั่นเพื่อนนะ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมกันเป็นอย่างดีครับ ฝากติดตามช่องของ SuperxClub ด้วยแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ